จากกรณีของดาราสาวชาวไต้หวันค่ะ งานนี้ดูเหมือนว่า ตอนนี้ทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ยคงจะต้องเร่งทำงานให้หนักหน่วงยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ออกมา แถลงข่าวต่อสังคมให้ยัดให้อย่างรวดเร็วเพราะว่าอย่างนั้นเลยเนี่ยคุณชูวิทย์กมลวิสิทธิ์
ครับ
<laughs> น่าจะออกมาแฉอะไรต่างๆ อีกเยอะแยะมากมายทีเดียวนะคะ
แล้วพอเป็นแบบนี้นะในระยะยาวนะคุณอธิยา
ค่ะ
คือ คนก็จะรอฟังข้อมูลจากคุณชูวิทย์อะ
นั่นน่ะสิ
ใช่ไหม
แล้วก็ไม่ค่อยจะไม่เชื่อข่าวของทางตำรวจแล้วที่ออกมาแถลงเนี่ยนะคะ เมื่อวานนี้ที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลค่ะพลตำรวจโททิติแสงสว่างนะผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพร้อมด้วยพลตำรวจตรีจิรสันแก้วแสงเอกรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจตรีอรรถพรวงศ์ศิริปรีดาผู้บังคับการนครบาล1ค่ะได้ร่วมกันแถลงผลการตรวจสอบในเรื่องนี้โดยเฉพาะหลังจากที่มีข้อมูลของคุณชูวิทย์ออกมาผ่าน Facebook เนี่ยนะคะที่บอกว่าเนี่ยมี คนในตำแหน่งนี้ตำแหน่งนั้นมีการสั่งให้มีการลบคลิปลบรูประบุชื่ออะไรชัดเจนเลยทีเดียวแล้วก็สร้างเรื่องให้มีการไปจ้างบอกกับเตรียมกับทางแกร็บบอกว่าให้พูดว่า
อืม
ผู้หญิงเนี่ยเมาหนักมากพูดไม่รู้เรื่อง คือพอข้อมูลจากฝั่งของคุณชูวิทย์ออกมาแบบนี้เนี่ยส่งผลกระทบแน่นอนนะคะกับทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลเมื่อวานนี้ในการแถลงข่าวเนี่ยนะคะพลตำรวจโททิติก็ได้แถลงนะคะว่าเรื่องของการตรวจสอบตอนนี้นะคะมีคำสั่งให้ดูทั้งสองส่วนค่ะส่วนแรกให้ดูว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือไม่แล้วถ้าละเว้นปฏิบัติหน้าที่ก็จะโดนข้อหา157นะคะก็คือเป็น คดีอาญานะคะซึ่งก็อันนี้ตั้งกรรมการดูแลเรื่องนี้ไปอีกหนึ่งเรื่องค่ะนี้ก็สำคัญเหมือนกันเรื่องของการเรียกรับเงินนะคะซึ่งอันนี้เป็นคนละส่วนกับ157เมื่อสักครู่ก็จะมีการติดตามพยานบุคคลที่เกี่ยวข้องมาสอบสวนนะคะแต่ในขณะนี้หลักฐานชัดเจนว่าพนักงานสอบสวนตรวจสอบจากวงจรปิดที่มีก่อนเกิดเหตุหลังเกิดเหตุและช่วงเวลาตรวจค้นพบว่าก่อนเกิดเหตุกลุ่มนักท่องเที่ยวดำเนินการอย่างหลังหลังเกิดเหตุดำเนินการอย่างไรช่วงเวลาตรวจค้นก็จะมีคณะกรรมการเนี่ยตรวจสอบว่าทำไมถึงเรียกหยุดให้ตรวจค้นแล้วตรวจอะไรพบอะไรและทำไมถึงใช้เวลานานขนาดนั้นเกือบชั่วโมงเนี่ยนะคะนี่แหละก็จะมีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบเรื่องนี้นะคะทีนี้นักข่าวก็เลยเอาข้อมูลจากคุณชูวิทย์เนี่ยไปถามบอกว่าเนี่ยที่มีข้อมูลว่าผู้บังคับการนครบาล1กับผู้กำกับสน.ห้วยขวางมีการสั่งให้ทำลายหลักฐานด้วยการลบคลิปจากกล้องวงจรปิดจริงหรือไม่นะคะพลตำรวจโททิตินะคะผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็บอกว่ายืนยันว่าไม่มีใครสั่งให้ทำอะไรที่ผิดกฎหมายได้ค่ะเพราะต้นฉบับมีอยู่ที่กรุงเทพสามารถตรวจสอบได้นะคะส่วนกล้องติดตามตัวที่ตำรวจมีเอาไว้เนี่ยนะคะก็บอกว่าตอนนี้ได้ส่งหนังสือไปตรวจ ที่กองพิสูจน์หลักฐานค่ะเพราะว่าไฟล์ถูกลบก็ต้องมีการกู้คืนมานะคะเดี๋ยวลองไปฟังเสียงของผู้บัญชาการตำรวจนครบาลค่ะ
โดยในความสรุปแล้วคณะกรรมการตรวจสอบมีความเห็นว่า ในส่วนเรื่องการละเว้นนั้น นะเจ้าหน้าที่มีการละเว้นการกระทำ อันเป็นความผิดนะครับ157และได้มีหนังสือสั่งการนะครับ ให้ดำเนินการนะแจ้งข้อกล่าวหา นะครับไปส่วนหนึ่งแล้วส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่บอกเป็นการเรียกรับเป็นคนละส่วนกับเรื่อง157 157สั่งไปแล้ว เรื่องการเรียกรับเราจะต้องดำเนินการติดตาม นะครับพยานบุคคลที่เกี่ยวข้อง เอามาสอบสวนนะครับ ถ้ามีความผิดชัดเจนนะครับก็เป็นการดำเนินการแจ้งข้อหาเพิ่มเติมไปครับ ไม่ได้มีการละเว้นในส่วนตรงนี้
กล้องติดตัวตำรวจ Combat Camera ต้องติดตัว ตอนนี้มีหนังสือส่งไปตรวจที่พฐ.เนื่องจากไฟล์ถูกลบต้องกู้คืน มีหนังสือนำส่ง ครับผม
นี่หมดอายุหรือว่าลบเองเหรอครับ
อ๋อไฟล์ถูกลบไป
อันนี้ให้ไปตรวจสอบ ถ้าจะลบเองหรือกล้องทับก็แล้วแต่ให้พฐ.ตรวจกู้ขึ้นมา
โดยปกติกล้องตัวนั้นเนี่ยจะสามารถบันทึกได้กี่วันครับท่าน
อันนี้เดี๋ยวเขาจะขอไปดูสเปคกล้องจากฝ่ายจัดซื้อนะครับ
แต่ยืนยันว่าเราไม่ได้สั่งการให้ลูกน้องหรือว่าใครไปทำแบบนั้น
ไม่มีใครไปสั่งการในเรื่องที่ผิดครับ
รวมถึงกล้องหน้าสถานทูตจีนด้วยไหมครับ
กล้องหน้าสถานทูตจีนเราเข้าไปดำเนินการอะไรก็เกี่ยวกับสถานทูตไม่ได้นะครับ
ตำรวจไม่สามารถขอดูได้ใช่ไหมครับ
เรามีหนังสือประสานงานไปแล้วครับ แต่ว่ารอการตรวจรับรอการชี้แจงจากท่านผู้การได้ครับ
ไอ้กล้องหน้าสถานทูตจีนคาดว่าน่าจะเป็นกล้องที่ใกล้ที่สุดที่จะเห็นภาพชัดๆทางตำรวจเนี่ยได้ประสานเนี่ยมีการ
มีการประสานครับ มีการประสาน
ระยะเวลาเท่าไหร่เหรอครับ
มีการประสานครับ
ถึงจะได้กล้องที่สถานทูตจีนนะครับท่าน ไม่เกินไม่
ประสานตั้งแต่วันแรกเลยครับ แล้วก็มันติดทำการเสาร์อาทิตย์ที่สถานทูตนะครับ วันนี้ก็เช้าก็ให้เจ้าที่ที่ไปติดต่อไปอีกรอบหนึ่งครับ
แต่ว่าถ้าได้ก็สามารถเปิดให้สื่อมวลชนดูได้เลย
ครับ
ถ้าได้ก็ดีครับ ต้องยืนยันกับทางสื่อมวลชนและภาคพี่น้องประชาชนถ้าได้นั่นคือสิ่งที่ดี เราจะพิสูจน์ความจริง ผิดต้องว่าไปตามผิด
ในฐานะที่เป็นข้าราชการตำรวจนะครับ ผู้ปฏิบัติหน้าที่ร่วมนะครับในภาคสังคมต้องขอนะครับกราบขออภัยไปยังพี่น้องประชาชนทุกท่าน ที่การปฏิบัติหน้าที่ของข้าราชการตำรวจในบางส่วน ทำให้เกิดผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของสังคมและประเทศนะครับในส่วนตรงนี้นะครับในฐานะที่เป็นข้าราชการตำรวจนะขอกราบขออภัยไปยังพี่น้องประชาชนนะครับแทนข้าราชการตำรวจทุกคนด้วยครับ